สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับกับ อี พี นี้นะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคในช่วงของวันที่สิบห้ามิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มีความสำคัญแก่มนุษย์โลกเราเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าคนเราจะทำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้แสงสว่างในการนำพาชีวิตโดยเฉพาะช่วงกลางวันเราก็อาศัยแสงของพระอาทิตย์นะครับตกกลางคืนก็อาศัยแสงสว่างจากหลอดไฟซึ่งหลอดไฟก็หมายถึงดาวพระอาทิตย์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นดาวพระอาทิตย์เนี่ยมีความสำคัญในการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของมนุษย์เราเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงของวันที่สิบห้ามิถุนายนจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมดาวพระอาทิตย์จะย้ายมาได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับราชาโชคคือโชคของพระราชาพระราชาคือสูงสุดนะครับแถมพ่วงมาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภอำนาจวาสนาด้วยนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยในทางโหราศาสตร์วิชาเลขศาสตร์คือดาวแห่งความเป็นผู้นำนะครับเกี่ยวกับศักดิ์ศรียศถาบรรดาศักดิ์เกี่ยวกับงานราชการการเป็นเจ้าคนนายคนเพราะฉะนั้นการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชคนี้ส่งผลทำให้ดาวจะกลับมามีพลังนะครับสามารถส่งผลดีต่อชาวสิบสองราศีได้เลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าใครที่พร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะให้ช่องหัวใจนาคาของเราตรวจหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับตนเองนะครับเพียงแค่แชร์คลิปที่กำลังดูอยู่นี้ไปยังกลุ่มใน Facebook สาม กลุ่มพร้อมกับกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับหลังจากนั้นแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะครับบอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ถูกต้องให้กับแอดมินของเราเดี๋ยวแอดมินของเราจะทำการผูกดวงหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านไปแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งลัคนาเนี่ยจะมีผลกับชะตาชีวิตของมนุษย์เราตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปส่วนราศีจะมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเพื่อความแม่นยำควรดูควบคู่กันนั่นเองและใครที่สนใจอยากจะบูชานะครับเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองนะครับเป็นว่านที่มีความเชื่อเกี่ยวกับด้านพลังเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงสามารถดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับใครที่อยากจะเสริมดวงวาสนาเกี่ยวกับดวงความรักนะครับให้คนรักเมตตาอุปถัมภ์เราหรือให้ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เราก็ตามนะครับสามารถบูชาได้ที่ช่องหัวใจนาคาของเราเพียงแค่คุณผู้ฟังทางบ้านนั้นแอดไลน์เข้ามานะครับเราจะมีทีมงานแอดมินนะครับคอยให้บริการคำแนะนำคุณผู้ฟังทางบ้านอยู่ตรงนั้นยังไงแอดไลน์เข้ามาได้แล้วกันนะครับเอาละครับสำหรับสามลัคนาราศีนี้ได้แก่ลัคนาราศีตุลลัคนาราศีพิจิกและก็ลัคนาราศีธนูนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชาวลัคนาราศีตุลกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพลาภะซึ่งหมายถึงโชคลาภการเงินเงินพิเศษหรือที่เรียกว่าเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งดาวพระอาทิตย์นะครับในช่วงของวันที่สิบห้ามิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมจะมีการโคจรออกจากเรือนภพมรณะมาอยู่ที่เรือนภพสุภะแล้วทำให้ในเรื่องปัญหาการเงินนะครับอุปสรรคค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะลดน้อยลงไปนะครับแถมดาวการเงินโคจรมาครั้งนี้มาได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคอยู่ที่เรือนภพสุภะสุภะในทางโหราศาสตร์หมายถึงความสำเร็จความดีงามนะครับดาวโชคลาภมาอยู่ที่เรือนแห่งความสำเร็จทำมุมตรีโกณถึงลัคนาคุณนะครับเป็นมุมที่ดาวนั้นส่งพลังมาถึงตัวคุณนะครับทำให้ในช่วงนี้เปรียบเสมือนชาวลัคนาราศีตุลดวงโชคลาภหล่นทับตัวหรือว่าวาสนาการเงินโชคลาภเงินก้อนใหญ่ถึงตัวนั่นเองนะครับจะทำให้วาสนาการเงินนั้นกลับมาพลิกฟื้นนะครับจากร้ายกลายเป็นดีสามารถลืมตาอ้าปากเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับถ้าเป็นไปได้ในช่วงของวันที่สิบหกมิถุนายนและก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับลองเสี่ยงดวงดูบ้างก็ดีนะนะครับอาจจะมีโชคเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้อย่าตีเรื่องของหวยอย่างเดียวนะครับก็อาจจะหมายถึงเรื่องของงานไปด้วยนะครับอ่าในเรื่องของการลงทุนการทำงานก็จะกลับมาพลิกฟื้นมีรายได้มีกำไรเป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วนอกจากดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินหลักเนี่ยก็จะมีการโคจรออกจากเรือนภพอริด้วยเพราะฉะนั้นดวงการเงินชาวลัคนาราศีตุลกลับมาพลิกฟื้นแน่นอนนะครับและดาวพระเกตุก็จะเข้าไปที่เรือนภพปุตตะทำมุมตรีโกณถึงลัคนานะครับดาวพระเกตุก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเพราะฉะนั้นความดีบุญกุศลต่างๆก็จะหนุนนำนำพาให้ชาวลัคนาราศีตุลกลับมาเป็นดวงพลิกฟื้นกลับร้ายกลายเป็นดีมีความสำเร็จโชคลาภด้านการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยอย่างที่บอกครับเป็นดาวเกี่ยวกับความสำเร็จนะครับเป็นดาวเกี่ยวกับผู้นำเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนาก็จะมีตามมาให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นชื่นใจอย่างแน่นอนนะครับใครที่ถูกกดขี่เรื่องงานนะครับมีปัญหาอุปสรรคการงานต่างๆเนี่ยช่วงนี้ก็จะกลับมามีพลังค่อยๆพลิกฟื้นนะครับดีมากยิ่งขึ้นใครที่ทำงานหวังกินค่าคอมก็มีเกณฑ์นะครับได้เงินนะครับได้กำไรจากการค้าขายหรือการทำงานนั่นเองนะครับยังไงดวงการเงินชาวลัคนาราศีตุลพลิกฟื้นกลับร้ายกลายเป็นดีมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่ถึงตัวอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาได้แก่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่หมายถึงการงานนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับได้มีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับในช่วงของวันที่สิบห้ามิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับถึงแม้ดาวจะไปอยู่มรณะนะครับซึ่งนะครับมรณะก็หมายถึงการสูญสิ้นนะครับอ่าก็ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะรู้สึกเบื่องานเซ็งๆเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ก็ได้นะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานใหม่ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์นะครับมีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์งานใหม่เข้ามานะครับใครที่ต้องการจะริเริ่มนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะนะครับสิ้นสุดตรงนี้เพื่อไปริเริ่มตรงใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเกณฑ์จังหวะที่ดีที่จะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานเข้ามานะครับดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคเปรียบเสมือนเสาเข็มนะครับเสาหลักของบ้านนะครับมั่นคงดีนะครับถึงแม้จะเจอแดดเจอลมเจอพายุเจอฝนเข้ามากระทบกระทั่งบ้างก็ไม่เป็นไรครับนะฮะบ้านของคุณแข็งแรงซะอย่างไม่ต้องกลัวอุปสรรคปัญหาสิ่งที่เข้ามารบกวนใจชาวลัคนาราศีพิจิกจะสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในตรงนี้ดาวการงานไปอยู่มรณะนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาทดสอบคุณบ้างนะครับสิ่งที่หวังตั้งใจนะครับอาจจะมีการผิดหวังบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ยังไงนะครับการเริ่มต้นใหม่อะไรที่ดีกว่ากำลังรอคอยคุณอยู่ในอนาคตข้างหน้านะครับเดี๋ยวดาวพระอาทิตย์ออกจากเรือนภพมรณะมาอยู่สุภาอีกได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรแปลว่าความยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับโดยเริ่มต้นจากจุดจุดนี้ที่ดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคถึงแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆที่ไม่ดีแต่ความสำเร็จต่างๆกำลังถาโถมเข้ามาหาคุณนะครับมีเกณฑ์สำเร็จมีโอกาสโด่งดังมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการทำงานนะครับแต่ก็อาจจะมีการได้สูญเสียอะไรบางอย่างไปบ้างนะครับแต่ยังไงโดยภาพรวมดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานดีนะครับสิ่งดีๆโชคลาภวาสนามีเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ชื่นชมชื่นฉ่ำหัวใจนะครับอย่างแน่นอนยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านที่ดวงการงานกำลังจะกลับมาพลิกฟื้นดวงดีนะครับมีเกณฑ์สำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับชาวลัคนาราศีต่อมาได้แก่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพสุภะนะครับสุภะในทางโหราศาสตร์หมายถึงความสำเร็จความดีงามความก้าวหน้าด้วยนะครับดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้โคจรออกจากเรือนภพอริมาอยู่ที่เรือนภพปัตตนิซึ่งหมายถึงคนรักคู่ครองนะครับหรือว่าคู่กรณีคู่หุ้นส่วนในเรื่องของงานด้วยนะครับในช่วงเกณฑ์จังหวะนี้นะครับดาวพระอาทิตย์เล็งมายังตัวคุณได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูจะกลับมามีไฟมีพลังนะครับในการโหมงานในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวคุณในช่วงนี้นะครับจะค่อนข้างโดดเด่นนะครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ฉายแสงมาที่ตัวคุณคุณจะมีเสน่ห์โดดเด่นนะครับบุคคลมากมายนะครับจะเห็นถึงความรู้ความสามารถความเก่งของคุณได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนแห่งความสำเร็จไปอยู่เรือนปัตตนิเนี่ยนอกจากเรื่องของตัวคุณเนี่ยก็หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับคนรักคู่ครองด้วยนะครับ สำหรับคนโสดช่วงเกณฑ์จังหวะนี้มีเกณฑ์ได้สละโสดนะครับมีโอกาสจะมีคนเข้ามาด้วยนะครับซึ่งคนที่เข้ามาเป็นคนที่เก่งนะนะครับฐานะทางสังคมอาจจะสูงกว่าคุณมีความเป็นผู้นำนะครับอ่าดูเก่งฉลาดมีความเป็นผู้นำในตัวเองด้วยนะครับคนโสดมีเกณฑ์ได้สละโสดมีคนเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนเพราะมุมนี้มันเป็นมุมเล็งครับเล็งมาหาตัวคุณดาวแห่งความสำเร็จไปอยู่เรือนคนรักคู่ครองมีหรือคนโสดนะครับจะโสดต่อไปยังไงมีเกณฑ์สละโสดอย่างแน่นอนแล้วทีนี้คนที่ไม่โสดละอาจารย์นะครับสำหรับคนที่ไม่โสดเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่คนรักคู่ครองจะนำมาซึ่งโชคลาภวาสนาด้านการเงินการงานเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ทำอะไรต้องตามใจแฟนนิดนึงนะครับเพราะว่าแฟนเนี่ยจะนำพาชาวลัคนาราศีธนูไปสู่ความสำเร็จที่มันมากขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดมองในอีกแง่หนึ่งปัตตนิหมายถึงคู่หุ้นส่วนก็ได้นะครับใครที่ทำงานแบบมีหุ้นส่วนร่วมทำงานโปรเจกต์กับคนอื่นนะครับมีเกณฑ์ที่โปรเจกต์งานที่ทำร่วมกันนั้นจะประสบความสำเร็จได้กำไรนะครับได้ผลตอบแทนมาค่อนข้างดียังไงดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคราชาคือสูงสุดนะครับบวกมากับโชคลาภชาวลัคนาราศีธนูดวงดีดวงปังนะครับคนโสดมีเกณฑ์สละโสดนะครับคนที่ไม่โสดมีเกณฑ์ได้โชคลาภวาสนาการเงินจากคนรักคู่ครองหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนการทำธุรกิจก็ได้นะครับโดยสรุปชาวลัคนาราศีธนูดาวพระอาทิตย์เล็งมาที่ตัวคุณยังไงดีแน่นอนครับปังแน่นอนตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะโด่งดังนะครับมีความสำเร็จเกี่ยวกับงานเงินเข้ามาแบบพร้อมๆกันและก็รวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองด้วยนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านเลยนะครับ เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับสามลัคนาราศีนะครับยังไงวันนี้ก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ